จิตไขว่คว้าหาที่พึ่ง หาความสุขความเจริญแต่ความสุขความเจริญไม่ทราบว่าอยู่ที่ใด ก็ไขว่คว้าไปตามความโง่เง่าเต่าตุ่นของตนซึ่งมักจะเจอตั้งแต่ความทุกข์ซึ่งผิดหวังไปเสีย ด้วยเหตุการณ์ที่ไม่เคย เสาะแสวงหาความสุขที่ถูกทาง จึงต้องอาศัยบทคำแนวทางที่ให้ถูกทางเช่นท่านสอนให้ภาวนา เพื่อใจจะได้สงบ <coughs> ลงกับธรรมบทใดบทหนึ่งเช่นพุทโธเป็นต้น <coughs> พุทโธนี้เป็นเครื่องยึดของใจ <coughs> ใจถ้าไม่มีที่เกาะที่ยึดแล้วก็ไขว่คว้าผิดผิดพลาดพลาดสุดแล้วหาความสงบไม่ได้กลายเป็นความทุกข์ขึ้นมาแก่ตนเอง ท่านจึงสอนให้มีบทธรรมที่ถูกต้องดีงามเป็นเครื่องยึดของ